ค่าอาหารวันนี้ทั้งหมด 2,490 บาท รวมกับ งวดที่แล้วที่แกค้างฉันน่ะ 1,300 บาท ทั้งหมดเป็น 3,790 บาท แต่ว่าฉันเอาแกแค่ 3,700 ก็พอละ
เฮ้ยเดี๋ยวสิอาร์ต ของงวดก่อนก็ส่วนของงวดก่อนสิแกจะมารวมกับงวดนี้ทำไม
แต่ว่า
ไม่มีตรงไม่มีแต่อะไรทางนั้นแหละ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย เงินแค่เนี้ยฉันไม่เบี้ยวกันหรอก
โอเค โอเค งั้นไม่เป็นไร ค่าอาหารวันนี้ทั้งหมด 2,490 บาท แต่แกก็อย่าลืมมาจ่ายที่เหลือด้วยล่ะ
เออรู้แล้วนะเงินแค่ไม่กี่พันเอง
แล้วนี่ แกจะจ่ายเงินสดหรือว่าสแกนอะ
ขอเป็นสแกนแล้วกันฉันไม่พกเงินสดอะ เอ้า ตายจริง แบตหมดอะ ทำยังไงดีเนี่ย เอออาร์ต งั้นค่าอาหารวันนี้ฉันขอค้างแกไว้ก่อนได้ไหมอะ
ได้ไงเลยา นี่แกจะค้างฉันอีกแล้วเหรอ
อาร์ต ฉันก็ไม่ได้อยากจะค้างแกหรอกนะแต่แกก็เห็นอยู่ว่ามือถือของฉันมันแบตหมดอะจ่ายตังค์ไม่ได้ เอางี้แกก็รวบไปกับยอดเก่าก็แล้วกันถ้าฉันมาอีกรอบหน้าเดี๋ยวฉันจะจ่ายทีเดียวนะนะนะ โหยอาร์ตกับเพื่อนกับฝูงอะแกอย่างงกไปหน่อยเลยฉันไม่ได้ขอแกกินฟรีๆสักหน่อยฉันแค่จ่ายช้าเอง ฉันทำงานเป็นถึงผู้จัดการ ค่าข้าวแค่เนี้ยแกคิดว่าฉันจะเบี้ยวแกเหรอ
อ่าก็ได้ แต่ว่ารอบหน้าแกก็อย่าลืมมาจ่ายด้วยล่ะ
จ้ารู้แล้วขอบใจมากนะเพื่อน ป้าแนนไปกันเถอะ
หน้าแบบนี้อย่าบอกนะว่าเพื่อนพี่อะค้างค่าอาหารไว้อีกแล้ว
แกรู้ได้ไงอะ
<laughs> คือพอดีผมแอบฟังอยู่ด้านหลังนะครับ แต่พี่อย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อนพี่ก็ตำแหน่งตั้งใหญ่โตเป็นถึงผู้จัดการทำไมค่าข้าวเขาต้องค้างพี่ด้วย ผมดูเหมือนเขาจะมีเงินอยู่นะครับ
มือถือเขาแบตหมดอ่ะก็เลยสแกนไม่ได้อ่ะ
หมดจริงหรือเปล่าพี่ หรือเขาตั้งใจเล่นมุกแบตหมด เพื่อค้างค่าข้าวพี่อีกอะ
เขาจะทำแบบนั้นมาทำไมอ่ะ เขาเป็นเพื่อนฉันนะเว้ย
ยิ่งเป็นเพื่อนกันอะก็ยิ่งต้องเกรงใจกันป่ะพี่ คนเรานะถ้าจ่ายเงินจริงๆอะ กับอีแค่แบตหมดอะคงไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอก ผมว่าเขาตั้งใจจะไม่จ่ายมากกว่า
ไอ้อาร์ต
เฮ้ยอุ้ย
วันนี้เนี่ย ครบกำหนดที่แกต้องใช้หนี้ฉันแล้วนุ้ย
ฉันขอโทษนะเว้ย ฉันไม่มีอ่ะ ร้านฉันก็ขายไม่ค่อยดี กำไรก็ยังไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ฉันขอเลื่อนก่อนได้ไหมวะ แกจะคิดดอกก็ได้นะ
คิดดอกอะไรของแกวะ ในตอนที่แกยืม บอกจะคืนฉันตรงเวลาไง
ฉันขอโทษจริงๆอ่ะ ฉันไม่มีจริงๆอ่ะ ฉันขอเวลาหน่อยได้ไหม
เอาตรงๆนะเว้ยอาร์ต ฉันมีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินก้อนนั้นแล้วเหมือนกัน เฮ้ย เอางี้ ฉันเห็นกับความเป็นเพื่อนของเราด้วย ฉันให้เวลาแก2 อาทิตย์ แกใช้วิธีไหน ไปหายืมใครมาก่อนก็เรื่องของแก ส่วนเรื่องดอกเบี้ย ฉันไม่คิด ขอแค่เงินต้นคืนก็พอ
ได้ เดี๋ยวฉันจะลองหาทางดูอ่ะ ฉันขอโทษแกด้วยนะอุ้ยที่ฉันไม่มีเงินคืนแกตามที่รับปากไว้อะ
เออ ถ้าฉันไม่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงิน ฉันก็ไม่อยากเล่นแกแบบนี้หรอก เพราะฉันรู้ ว่าธุรกิจของแกต้องใช้เวลา แต่แกก็รู้ใช่ไหม ว่าฉันน่ะ ชอบคนที่รักษาสัญญา อีกอย่างนะอาร์ต ฉันไม่อยากเสียเพื่อนเพราะเรื่องเงินเรื่องทอง
ฉันรู้ ฉันสัญญานะเว้ย ภายใน2 อาทิตย์อ่ะ ฉันจะหาเงินมาคืนแกทุกบาททุกสตางค์ ฉันเองก็ไม่อยากเสียเพื่อนเพราะผิดสัญญาเหมือนกันอ่ะ
เออ ถ้างั้นน่ะ ฉันไปละ อีก2 อาทิตย์เจอกัน
โหปากก็บอกว่าเพื่อนกันแต่ให้เวลาแค่2 อาทิตย์เนี่ยนะ
นี่แกฟังฉันอีกแล้วเหรอ
<laughs> ผมเปล่านะพี่ก็ร้านมีกันอยู่แค่เนี้ยผมแค่บังเอิญมาได้ยินพี่คุยกับเพื่อนเฉยๆอะ ว่าแต่ มีเวลาแค่2 อาทิตย์เอง พี่จะหาเงินมาจากไหน เงินที่พี่ยืมเพื่อนมาเปิดร้านอะมันตั้งหลายแสนเลยนะพี่
ฉันไม่รู้อะ แต่ฉันต้องหามาคืนมันให้ได้อะ
ทำไมล่ะไหนพี่บอกว่าพี่วินเพื่อนสนิทพี่ไม่ใช่เหรอ
ก็เพราะว่ามันเป็นเพื่อนสนิทฉันไง ฉันเลยต้องเกรงใจมันนะ รู้ไหม ตอนนี้ฉันไปยืมเงินมันนะ มันไม่ลังเลเลยสักนิดที่จะให้ฉันยืมอะ แต่กลับเป็นฉันต่างหาก ที่รู้สึกผิด ที่คืนเงินเพื่อนไม่ตรงเวลา
อ๋อผมเข้าใจแล้ว เออ แล้วทำไมพี่ไม่ลองโทรยืมเงินเพื่อนพี่อีกคนดูอะ คนที่ชื่อ เลยาอะไรนั่นอะที่มาร้านเราบ่อยๆ เขาเป็นถึงผู้จัดการบริษัทเลยไม่ใช่เหรอ เขาน่าจะมีเงินให้พี่ยืมนะ
ได้ เดี๋ยวฉันจะลองดู
เฮ้ยพี่
นายไปดูลูกค้าได้แล้วไป
ครับ
ฮัลโหลอาร์ตมีอะไรหรือเปล่า
เออฮัลโหลเลยา เออ พอดีว่ามีเรื่องจะรบกวนน่ะ แกพอมีสัก300,000ไหมพอดีว่าฉันต้องใช้อ่ะ
ฮะ300,000แกบ้าหรือเปล่าอาร์ตแกโทรมายืมเงินฉัน300,000เนี่ยนะ
เออแกถ้าแกไม่มีก็ไม่เป็นไรเว้ยโทษทีนะที่รบกวนน่ะ
เงินน่ะฉันมี แต่ฉันไม่ให้ยืม นี่แกเห็นเพื่อนเป็นธนาคารหรือไงอะ
เฮ้ย เปล่านะเว้ยมันไม่ใช่แบบนั้นนะ
คราวหลังอะถ้าจะโทรมายืมเงินอะไม่ต้องโทรมาอีกแล้วนะแค่นี้แหละ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนเลยาฮัลโหลฮัลโหล
ลมเสีย
อ่ะ นี่ที่ฉันค้างแก ฉันขอจ่ายเป็นรถกระบะคันนี้ก่อนก็แล้วกันนะเว้ย
ไอ้อาร์ต แต่นี่ มันรถแกที่ใช้ทำมาหากินเลยนะเว้ย แล้วแบบนี้ แกเอารถที่ไหน ไปรับของแกล่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองหาวิธีอื่นดูก่อนนะ ยังไงฉันก็ต้องจ่ายหนี้แกก่อนอะเพราะว่าแกบอกว่าแกก็ต้องใช้เงินไม่ใช่เหรอ ฉันไม่อยากให้แกต้องมาเดือดร้อนเพราะว่าช่วยฉันอะ
แบบนี้ แกไม่เดือดร้อนเหรอวะ แล้วร้านอาหารของแกเนี่ย ไม่ลำบากกว่าเดิมเหรอ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ
เฮ้ยเดี๋ยวอาร์ต
เฮ้ย
แกเก็บรถของแกไว้เถอะ
เอ้า แล้ว
เรื่องนี้ ไว้แกมีเมื่อไหร่ ค่อยมาคืนก็ได้
เฮ้ยไม่ได้ ไหนแกบอกว่าแกต้องใช้เงินไม่ใช่เหรอ
เรื่องเงินน่ะ ฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากนักหรอก แต่ที่ฉันพูดไปแบบนั้นน่ะ ก็เพื่อจะวัดใจแก ว่าแก จะเห็นความเป็นเพื่อนของเรา เหมือนฉันเห็นแกเป็นเพื่อนหรือเปล่า
แกหมายความว่าไงวะ
แกรู้ไหม ว่าเรื่องเงินเนี่ย มันทดสอบเพื่อนอย่างหนึ่งเลยนะเว้ย แกจะรู้ว่า เพื่อนคนไหนเกรงใจแก และใช้คำว่าเพื่อน เพื่อเอาเปรียบแก ก็ต่อเมื่อเกี่ยวกับเรื่องเงินนี่แหละ ฉันต้องขอบใจแกมากเลยนะเว้ย ที่แก ให้ค่าคำว่าเพื่อนมากกว่าเงิน
มันก็ต้องแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะเพื่อนดีๆอย่างแกเนี่ยก็ไม่หาง่ายๆเลยนะเว้ย
เชิญค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเพื่อนของดิฉันเองค่ะ
สวัสดีครับ
นี่อาร์ต ฉันพาลูกค้าคนสำคัญมาทานอาหารน่ะ แกช่วยไปจัดเมนูที่อร่อยที่สุดในร้านมาด้วยนะ แล้วก็ทำให้ลูกค้าคนเนี้ยประทับใจที่สุด นะ ถือว่าช่วยเพื่อนปิดดีลให้ได้ทีนะ
ได้สิ เชิญลูกค้านั่งที่ห้อง VIP ก่อนนะครับเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะจัดเมนูที่เด็ดที่สุดในร้านมาให้ครับ
ค่ะ อืม อืม
อาหารน่าทานจังเลยนะคะ
ทานให้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้เลยาดูแลเองค่ะ
ทั้งหมดเป็น 3,200 บาทครับ เดี๋ยวผมขอเก็บค่าอาหารก่อนนะครับ
เออ นี่อาร์ต ไว้กินเสร็จค่อยจ่ายทีเดียวนะ
ไม่ได้หรอก รอบที่แล้วอ่ะ แกก็ยังไม่ได้จ่ายฉันเลยนะ 2,490 บาท ไหนจะรอบก่อนอีก 1,300 บาท
นี่อาร์ต แกจะมาพูดอะไรตอนนี้ แกก็เห็นอยู่ว่าฉันมากับลูกค้า ถ้าลูกค้ามองฉันไม่ดีขึ้นมาจะทำยังไง
นี่ ถ้ากลัวดูไม่ดีนะ ก็จ่ายค่าอาหารที่ค้างไว้ทั้งหมดมาสิ งั้นฉันขอคิดรวมกับรอบก่อนๆนะ 3,200 บวก 2,490 บาท บวก 1,300 บาท ทั้งหมดเป็น 6,990 บาท อ่ะ ครั้งนี้ฉันขอไม่ลดให้นะ เพราะว่าแกค้างฉันไว้นานละ
นี่อาร์ต
อ่ะ นี่อย่าบอกนะว่า มือถือเธอแบตหมดอีกแล้วอ่ะ โธ่ อ่า วันนี้โชคดีจังเลยอ่ะ มือถือแบตเธอไม่หมดอ่ะ ยังไงก็จ่ายที่ค้างทั้งหมดไว้มานะ ทั้งหมดก็ 6,990 บาทอ่ะ เออ นี่ จ่ายแล้วก็อย่าลืมโชว์สลิปให้ฉันดูด้วยนะ
ฉันโอนไปแล้ว นี่สลิป
ขอบใจมากนะ แล้วคราวหน้าคราวหลังอ่ะ ก็อย่าค้างค่าข้าวเพื่อนอีก เป็นถึงผู้จัดการไม่ใช่เหรอ แล้วทำแบบเนี้ย มันจะมีความน่าเชื่อถืออะไรอ่ะ ขนาดเพื่อนแท้ๆยังไม่เกรงใจเลย นับประสาอะไรกับลูกค้า
นี่อาร์ต แกพูดแบบนี้ต่อหน้าลูกค้าฉันได้ไง เออ คุณลูกค้าคะ ไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ เพื่อนฉันก็แค่แซวเล่นๆนะคะ
ฉันไม่ได้แซวเล่นนะ ฉันพูดความจริงต่างหาก ขนาดคนที่สนิทกันน่ะ แกยังไม่ให้ความสำคัญเลย แล้วนับประสาอะไรกับคนอื่นน่ะ
ไอ้อาร์ตแกหักหน้าฉันเหรอ แกกล้าทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ ฉันเพื่อนแกนะ
เพื่อนงั้นเหรอ เฮ้ย ขอโทษนะ ถ้าแกจะเอาคำว่าเพื่อนมาเปรียบกับฉันน่ะ และจะมาหาผลประโยชน์จากฉันน่ะ ฉันว่า เราก็อย่าเป็นเพื่อนกันเลยดีกว่านะ
ไอ้อาร์ต แกพูดบ้าอะไรของแกอ่ะ
เพื่อนกันเนี่ย ยิ่งสนิทยิ่งต้องเกรงใจกัน แกไม่เกรงใจฉัน ฉันก็ไม่เกรงใจแกเหมือนกัน
ได้ ถ้าแกพูดแบบนี้นะ ฉันขอตัดเพื่อนกับแก
เชิญ เพื่อนที่มีก็เหมือนไม่มีอย่างแกเนี่ย ฉันก็ไม่รู้ว่าจะคบไปทำไมเหมือนกันนะ คุณลูกค้าครับ ถ้าคุณลูกค้าจะทำธุรกิจกับเพื่อนเก่าผมนะ คุณลูกค้าก็ลองคิดดีๆดูนะครับ
ไอ้อาร์ต โถ่
เออต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีฉันติดธุระด่วนต้องขอตัวก่อนค่ะ
คุณลูกค้าคะ ธุระด่วนอะไรเหรอคะ แล้วเดวของเราล่ะคะ
ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ เท่าที่ดูจากการกระทำและคำพูดของคุณ ฉันไม่อยากร่วมงานด้วยแล้วค่ะ
ไม่ได้นะคะ ลูกค้าจะมาเทกันดื้อๆแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฉันก็แย่หมดนะสิคะ
จะให้ร่วมงานกับคนอย่างคุณ ฉันไม่สนิทใจแล้วจริงๆค่ะ ขอแคนเซิลทุกอย่างนะคะ แล้วก็ไม่ต้องติดต่อบริษัทฉันมาอีกนะคะ ขอตัว
ลูกค้า คุณลูกค้าคะ โอ๊ย ไอ้อาร์ต แกคนเดียวเลย ฉันถึงโดนลูกค้าเทอะ โถ่